ทำแป้งข้าวเกรียบมันฝรั่งวิธีนี้ แป้งข้าวเกรียบจะนึ่งสุก เนื้อแป้งจะใส ข้าวเกรียบจะฟูกรอบอร่อยด้วยค่ะ จะดูในส่วนของเครื่องปรุงรสก่อนค่ะ อันนี้ก็จะเป็นพริกไทยดำตำละเอียดแล้วนะ แล้วก็จะใส่กระเทียมเข้าไป เป็นกระเทียมนะคะ ตำรวมกัน เกลือ ใส่ช้อนพูนๆแบบนี้เลยค่ะ 3 อย่าง กระเทียม พริกไทย เกลือ ก็ตำรวมกันให้ละเอียด เสร็จแล้วก็ตักใส่ในภาชนะที่ใช้นวดแป้งได้เลย ใส่น้ำตาลทรายเตรียมไว้ได้เลยค่ะ นำมันฝรั่งมาต้ม ต้มให้สุกจนเกือบจะเละเลยอะค่ะ ใส่น้ำไม่ท่วมเลยนะคะ เวลาต้มอะ ต่อไปก็นำมันฝรั่งต้มสุก นี่ต้มสุกยกลงจากเตาร้อนๆมาเลยค่ะ ก็ตักเอาเฉพาะเนื้อใส่ลงไป เดี๋ยวน้ำเราจะวางเอาไว้ก่อนนะคะ น้ำจะใช้ในการนวดแป้ง ตักเนื้อมันฝรั่งใส่ลงไปให้หมด นี่ค่ะ แล้วก็บดมันฝรั่งให้เข้ากับเครื่องปรุง ขั้นตอนนี้ต้องทำอย่างรวดเร็วค่ะ ต้มมันฝรั่งสุกแล้วก็รีบยกลงมาเลย โอเค ก็ละเอียดพอประมาณแล้วนะคะ มันฝรั่งก็เละแล้วค่ะ นำแป้งมันใส่ลงไปเลย แป้งมันค่ะ ก็รีบคลุกให้เข้ากับเนื้อมันฝรั่ง อีกอย่างหนึ่งก็คือผงฟู นี่ค่ะ ผงฟูใส่ลงไปด้วย น้ำต้มมันฝรั่งเมื่อสักครู่ค่ะ ก็เติมลงไปด้วย น้ำต้มมันฝรั่งก็ร้อน เราจะนวดแป้งแบบร้อนๆแบบนี้นะคะ ค่อยๆเติมลงไป เราจะได้กะถูกว่าจะใส่ประมาณไหน เดี๋ยวจะเติมไปอีก ตอนนี้ต้องใช้ทัพพีนวดแป้งไปก่อน เพราะว่าส่วนผสมทุกอย่างมันร้อน ร้อนมากค่ะ ใช้มือลงไปนวดไม่ได้ตอนนี้ เติมน้ำต้มมันฝรั่งไปนวดแป้งไป ก็ให้ได้ประมาณนี้นะคะ ใช้สองมือ กำหมัดกดลงไปเลยค่ะ นี่ เราปั้นแป้งขึ้นมาแป้งจะไม่ติดมือนะคะ ถึงจะเป็นลักษณะของแป้งที่ใช้ได้ น้านารีจะแบ่งแป้งให้ได้ประมาณสัก5ก้อนนะคะ เดี๋ยวเราจะปั้นเป็นแท่งยาว จะนำไปห่อด้วยใบตอง นี่นะคะ วางแป้งแบบนี้ แล้วก็ใช้ใบตองห่อค่ะ แค่นี้เอง โอเคเสร็จเรียบร้อย นี่นะคะ เป็นแป้งข้าวเกรียบมันฝรั่ง ที่จะเตรียมนึ่งค่ะ ใช้เวลานึ่ง1 ชั่วโมง แป้งข้าวเกรียบมันฝรั่งที่นึ่งครบเวลา1 ชั่วโมงแล้วค่ะ นี่มาดูเนื้อแป้งกัน แป้งจะนุ่มเนื้อแป้งจะใสเลยค่ะ แต่จับด้วยมือเปล่าไม่ได้นะคะ เหนียวติดมือหนึบหนับมาค่ะ นี่ เสร็จแล้วจะพักให้เย็นก่อน
พักแป้งข้าวเกรียบให้เย็นตัวลงก่อนแล้วนำมาแกะใบตองออก หลังจากนั้นนำไปแช่ตู้เย็นช่องธรรมดาไว้ 2 คืน แป้งข้าวเกรียบจะเซ็ตตัวพร้อมที่จะนำไปหั่น หั่นเสร็จก็นำไปตากแดดประมาณ 2-3 วันก็นำไปทอดได้ค่ะ